อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเกมเหมือนเดิมว่าผมว่าวันนี้เราก็จะมาสอน อ่าอะไรวะ สอนลง Minecraft One Piece Mod One Piece ด้วยผมอ่ะโอเคมีคนบอกว่าลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรไม่ได้ไม่รู้ เออช่างเถอะ เออ มา เรามาดูกันนะผมอ่ะว่ามีอยู่กี่อันนะผมอ่ะอันหนึ่งก็คืออันแรกก็คือ Java นั่นเองครับผม Java ก็จะมีอยู่ประมาณ หกสิบสี่ bit และ สามสิบสอง bit นะผมอ่ะผมจะเอาไว้ข้างล่างครับผม ตัวที่สองก็คือ ตัวเกมครับผมอ่าตัวเกมนี่ อันนี้อันนี้คือตัวเกมของมันนี่ ผมอ่าถ้ากดผมก็จะเอาไว้ข้างล่างใต้ description ครับผมอ่าโอเคแล้วก็มากดตรงนี้แล้วก็กดไปเรื่อยๆโอเค ต่อไปครับผมอ่า แป๊บนึง ต่อไปคืออันนี้ผมอ่าเป็นอันนี้เป็นตัวสำคัญในการลง mod เลยครับผมอ่าก็คือตัวนี้ผมอ่า Minecraft for F O R G E Forge มั้ง Forge โอเค อ่าเราก็จะเลือกว่าเราจะเล่นเวอร์ชันไหนโอเคแต่ผมเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ก็ผมอ่านก็กดเข้าไป นี่กดมาแบบนี้ผมอ่ะ คราวนี้เราก็ต้องมากดตรงนี้ผมนี่กดตรงนี้ นี่กดตรงนี้เข้าไปผมมาแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อันนี้มันมีไวรัสด้วยครับผมอ่ะขอแจ้งเตือนเอาไว้ นี้ผมมาโหลดตัวนี้ผมวิธีการโหลดก็กดตรงนี้เข้าไปครับผม ช้าๆหน่อยครับผม แล้วก็รอมันหกวิครับผมอ่ะแล้วรอเสร็จแล้วก็ กดเข้าไปเลย
AdFocus is a revolutionary new way of making money on the internet.
โอเคครับผม รอเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผมอ่ะแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มา ตัวนี้ครับผมอ่ะก็จะก็จะได้ตัวนี้มาโอเค ส่วน Java ผม ผมให้เพื่อนๆไปโหลดกันเองนะผมไม่โหลดให้ดู โอเคขออภัยกันด้วย อ่า ดูอันต่อไปครับผมอันนี้เป็นตัว mod วันพีชเลยครับผมมาเป็นตัวเกมวันพีชของมันเลย โอเค โอเคผมมาอันนี้จะเป็นตัวสำคัญ กดเข้าไปให้ผมมีมันจะเขียนว่า Download เห็นไหมเป็นอย่างนี้ แล้วสิ่งที่เราต้องเลือกก็คือพวกนี้มันจะยังใช้ไม่ได้ครับผมอ่ะ หรือว่าใช้ได้แล้วก็ไม่รู้นะแต่ผม ขอแนะนำให้เล่นตัวนี้ผมนี่นี่ กูกูอะไรไม่รู้ อะไร เดี๋ยวผมเป็นตัวนี้นี่วิธีการโหลดก็ มันก็จะมีอยู่สามแบบครับผมว่านี่ มีอยู่สามแบบมีโหลดแบบ M M E G A แล้วก็ D R โอเคผมแนะนำให้โหลดแบบ แบบแบบนึง แบบนี้ไม่แบบนี้ไม่แนะนำนะ เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงแบบนี้ก็ไม่แนะนำ จะโหลดแบบไหนก็ได้ผมนะแต่มันจะโหลดแต่ผมแนะนำให้โหลดแบบนี้ผมมันจะโหลดง่ายกว่า โอเค เรากดเข้าไปแล้วผมอ่ะก็มันก็จะทำการโหลดให้ อันนี้ผมกำลัง กำลังดู พี อาร์ โซ อยู่เออ พอดีคิดได้ว่ามีคน ให้ให้สอนเออก็เลยมา โอเค ต่อไปผมอ่ะ นี่ตัวนี้เดี๋ยว นี้ผมตัวนี้ผมเป็นตัวเกมของมัน เสร็จแล้วมาตรงนี้นี่ ตรงนี้ เรา สมมุติว่าเราลง Java เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมอ่ะ Java อันที่ผมให้ไปโหลดยกผมมาก็คือ หกสิบสี่ หรือ สามสิบสอง bit วิธีการดูก็คือการกดกดตรงนี้หรือว่ากดได้ที หรือว่ากดตรงนี้ขึ้นก็ได้ครับผมอ่ะแต่ ผมจะสาธิตทั้งสองแบบครับผมอ่ะ เดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่ามาโอเคกดแบบนี้กดตรงนี้เข้าไปละให้มากดที่ได้ที่ที่ได้ทีหนึ่งครั้งครับผมอ่ะโอเคหรือว่าไม่ต้องกดก็ได้อ่ะกดที่ขวา ที่ขวาให้เป็นอย่างนี้ ให้เลือก P P R O P E R T I E S โอเคครับผมอ่ะ ไม่ ขออภัยด้วยขออภัยด้วยเออทำไมให้มากดตรงนี้ผมอ่ะกดที่ขวาที่ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ไปโอเค ขออภัยด้วย นั้นเป็นหวัดครับผม อ่า เสร็จแล้วเรามาดูที่บิตของเราผมของผมเป็นหกสิบสี่บิต โอเคคอมก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ผมก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก จริงๆคอมนี้มันใช้เล่นเกมไม่ได้หรอกไม่ใช่แต่ทำงาน แต่ไม่เป็นไรผมอ่ะผมเอามาเล่นเกมไปแล้ว โอเค เสร็จแล้วผมให้มันกดตรงนี้ กดตรงนี้เอาผม กดตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง คลิกย้ำๆอ่ะเออ คลิกหนึ่งครั้งไม่ได้คลิกถ้ามันไม่คลิกคลิกหนึ่งครั้งแล้วไม่ได้ก็คลิก ก็คลิกอีกครั้งหนึ่งโอเคปิดกันไปก่อนโอเคถ้าเป็นขั้นตอนตรงนี้ผมมันมันก็จะมีอันอันนี้เป็นตัวลง mod ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวลงเซิร์ฟครับผมใครจะเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวผมสอนให้ โอเคครับผม อันนี้ก็อันนี้ผมไม่รู้นะเออ แค่กดตรงนี้ผมอ่ากดไปปึ๊บ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะ โอเค แล้วก็รอมันผมมา จะชาร์จแบบนึง ตอนนี้ข้างบนครับผม ไม่ใช่ เดี๋ยว ถ้าได้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับ ผมทำมาแล้วผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้ว ให้เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเทสไปก่อน ส่วนอันนี้ ผมกำลังดูนั่นอยู่ เสร็จแล้ว ให้ ให้เข้าตัวเกมผมมา เข้าตัวเกม ขอไปด้วย ต้องรอไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็ผมให้เป็นอย่างนี้ โอเค ให้เข้ามาตัวเกมผม Minecraft P S P ผมอ่ะมารอมันก่อนนะผม โอเคผมเสร็จแล้วให้ กดตรงนี้เข้าไปเออแล้วที่แรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ ผมเล่นเป็นหนึ่งจุดเจ็ดจุดสองผมมันเล่นได้หลายเวอร์ชันนะผมโอเค อ่า ที่แรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับคุณนะโอเคเราลงตัว ไฟไฟไฟฟ็อกไปแล้วหรือว่า Minecraft Forge Minecraft Forge ไปแล้วครับผมอ่ะ โอเคให้มันกดตรงนี้นี่กดตรงนี้ปุ๊บให้มันกด Forge ตรงนี้ผมอ่ะ กดตรงนี้มันก็จะขึ้นแบบ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ Forge สิบจุดสิบสามจุดสองจุดสองเก้าหนึ่งครับผมอ่ะกดไป ถ้าคนไม่มีนะก็ หาผมครับผมอ่ะ ถ้าใครไม่มีผมให้มาหาผม ให้มาโพสต์ลงก็ได้ผมอ่ะ บอกให้ละเอียดนะครับว่ามันเป็นยังไงมันบอกว่ามันลงไม่ได้ มันเป็นมันเป็นอะไรไม่รู้ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงผมอ่ะเขาบอกไว้เลยผมให้บอกบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วผมอ่ะ ก็จะหาวิธีการแก้ให้ โอเค รอรอมันเข้าเกมก่อน โอเค มันจะช้าๆหน่อย ทีนี้ผมอ่าจากที่เราเข้าตัวเกมมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้ผมผมลง mod ไปแล้วผมก็คือมีแปด mod ก็จะมี mod Modify อ่า Minecraft อันนี้อันนี้มันเอามาให้ผมโอเคอันนี้ ไม่ใช่ดิ ที่แท้มันจะมีอยู่สามอันเนี่ยผมอ่า อันนี้ผมมาลงเพิ่มแล้วผมอ่า ผมมาลงเพิ่มเอาโอเค เดี๋ยวเรา ตัดไปข้างนอกกัน ครับ อ่า เราเข้ามาแบบนี้แล้วครับผม อ่า ให้ปิด ให้ปิดตัวเกมไปครับผม อ่า อ่า โอเคครับผม อ่า ต่อไปผม อ่า ให้เรามากดตรงนี้นี่นี่นี่ผม อ่า กดเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ ใส่ mod เข้าไปครับผม แล้วเราก็เข้าตัวเกม แล้วก็ได้เลยครับผม อ่า จบแล้วครับผม อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เป็นไข้ ก็เลยพูดอย่างนี้ รับให้กันได้แล้วกันไป ไปละ